สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นยังเป็นเดือน August อยู่นะคะ ปีที่แล้วแหม่มก็มาที่ Sandiego วันนี้ต้องขอบคุณพี่ออดี้นะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะ วันนี้
เลี้ยงต้อนรับ Happy Birthday
เจ้าของบ้านนี่ กิน แล้วกินอีกบอกแล้วไง
Happy Birthday ให้น้องแหม่ม Happy Birthday นะคะ กินทุกอย่างให้อิ่มไปเลยนะ ไม่อิ่มอย่ากลับบ้าน
ขอให้มีความสุขเยอะ
ถึงขาเจ็บแต่ใจไม่เจ็บนะพี่เดินได้
เจ็บขาเกือบทุกคนเลย
อ่าฮะ
เอาเป็น Happy Birthday to
Day to you.
Happy birthday to you เอาก่อนหน่อย
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday, happy birthday,
แหม่มแหม่ม
happy birthday to you.
Happy birthday to you. How old are you?
ขอบคุณพี่ออดี้ที่ให้ความรักแล้วก็ขอบคุณ
จ้า
พัฒนา
แม่เต่า ขอบคุณเอื้อยเพชรขอบคุณน้อง
อืม สกุลนะ
น้อยนาขอบคุณเอ้ยลีขอบคุณคิม
ๆโดย
ขอบคุณแม่ตู้
ขอให้โชคดีมีสุขเด้
แล้วก็ เค้กนี้เป็นเค้กที่สำคัญ
อ
I would like to say thank you คิม
จ้า
คิม come มานี่หน่อย
คิมคิมมาคิมมา
อือฮึ
เนี่ย
อือ
คิมมา
เพราะว่าน้องคิมเป็นคนจุดเริ่มต้นที่ให้แหม่มได้
Yes.
อ่ะไปไป
citizen เขาเป็นคน
โอ้
เจอเจอ
ติดต่อทาง church yes
Yeah. Oh แม่นวะ
is it สัญญาว่า
Wow.
อ่าฮะ
ถ้าไม่ได้วันนี้จะไม่คุยกับนาง
Wow. Oh my God.
จะเอาใบประกาศมาให้นาง เพราะว่าเขาเป็นคนให้กำลังใจเนาะ
Congratulations.
เพราะฉะนั้นเค้กนี้มี
Really?
ความหมาย
Wow, I didn't know that.
โอเค
You don't know that?
Oh no.
This is
Wow.
why
Oh, Kim.
I never talk to you when I not pass.
Congratulations.
No way. Thank you, thank you so much.
Wow, pass.
I pass already.
เดี๋ยวบนว่า
Thank you เด้อเพิ่นให้กำลังใจ
เอ citizen บอกได้ citizen บอก
โอ้ยังนี่ยังยังยัง
เพิ่นให้กำลังใจตู้เราอยาก
No, green card ได้แล้วบอก green card
Later. Wait, wait.
เป็นแบบ
Happy birthday
Happy birthday
to
to you.
you.
Thank you จ้า love you, love you.
Oh my God.
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
Wow ดีใจอุ้ย
ขอให้มีบุญ
เอาตัก
แล้ว
รักษาพา
Thank
ก็
Very nice.
คุ้มครองค่ะ
มาเยี่ยม
ตักตักตัก
ลุงมาเยี่ยมลุงบิวด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปให้เขา
อืม
I found the
ไปให้ยาย
Oh wow.
เอาใส่
โอ้ยยายอยากให้อะไรให้ไม่รู้ว่าอะไร
จาน
คุณยายเอาแค่อวยพร
ก่อน มาจากโรงหมอแล้วก็มา
แค่อวยพรหนูก็ดีใจ
ตักให้ยาย
มา
แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ทีนี้ก็ดีใจเลยที่ได้มาได้
ดูพ่อจ้าดู
เออ
มาจากโรงพยาบาลก็มานี่
จ้าพี่หนูตัดพี่ตัดเลย
โอ
เนาะแบบไม่รู้ว่าอะไร
้
แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
โอ้
ค่ะขอให้เขา
เซไปแจกเลย
เออโอ้ nice
จ้าเนี่ย
หมดไปเนี่ย
เออเออ
จะกลับวันนี้แล้วพรุ่ง นี้บอกจะกลับวัน
This her
โอ้
ไหนล่ะ
เขาบอกว่าพี่แหม่มต้องสู้นะอย่างหลักเดี๋ยวเพิ่นไป
อือฮึ
contact ให้อยู่ซานตาบาบาร่ามันจะมี call center
แต่แจกแล้วให้ยายให้
ซ่อมอยู่ที่เอาซ่อมใจด้วย
ยาย
ค่ะ
หนูก็มาขอพรจากยายเด้อ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
ค่ะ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 
แม่ มียายก็อายุหลายที่สุดในณที่นี้
Yeah.
ขอพรหน่อยแม่
ค่ะ ค่ะไม่รู้สิว่าอย่างไรเนาะขอให้อยากให้
Wow.
ชื่อว่าจังไดเนาะ
ให้อายุมั่นขวัญยืนนะ คะ
Very nice.
Many many more year.
Her secretary
Happy birthday, many many more year.
can sponsor her family come too.
คิด คิดสิ่งไหนก็ให้ได้สิ่งนั้น
โดยจ้าจ้า
ค่ะ ค่ะให้โชคให้ลาภเด้อ
I help you get it.
Yeah.
ค่ะขอบคุณ
Let me know.
ค่ะโชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะยาย
เอาซ่อมใส่
โชคดี
เอาซ่อมให้ยาย ซ่อมอยู่ นี่
ขอบคุณพี่ออดี้เด้อ
ว้าวว้าวโอเคนี่ว้าวโอเคแล้วล่ะ
ได้คนต่อไปก็ ให้ใครก็ให้ไปเอาพี่เพชร
เพราะว่า นานแค่ไหนก็รอนะคะ พี่ออดี้รอ
ให้พี่ลีก็ได้
เอาเอลีอันนี้
ให้เอ้ยเลยให้เอ้ย
เค้กจากใจน้องเด้อขอบคุณหลายๆ เอ้ยวรรณสอนเอ้ยเอ้ยวรรณสอนมาก็เอลีกินแทน
Thank you. Yes, thank you.
เนี่ย
อัน
เศร้าเศร้า
โอ้มามา
ได้อยากได้ไป
ให้เพชร
ก็
อยากได้ภาพก่อนภาพแต่ละคนเดือนหนึ่งให้ตู้ โอเค สองบัดนี้สองพี่ออดี้เออ พี่ลีก่อน
อ่ะเดี๋ยวพี่ออดี้อ่ะอันนี้พี่สาวแม่เกลือบอกว่าอย่าทิ้งกันนะ
เออหนึ่งสองสามวันนี้พี่ลีวันนี้
เอาไปให้
จับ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 กับพี่ลีจับจับเออหนึ่งสองสามเออ มาให้ต่อๆกันแบบนี้ ตัดละให้ละเพชรสีทายแต่ละคนน่ะนะ
เอาไปให้เพชรให้เพชรตัวดีนะให้ไปเลย
เอ้ยเพชร
เอา
อร่อยไหมยายลอง
มานี่มาพี่
เอา
มามานี่เอาไปได้ให้
ก็รอก่อนรอทุกคนได้ก่อน
เอ้ยเพชร ขอบใจเด้อเพชรเด้อการรอคอยเนาะ
โดยขอให้มีความสุขเด้อมี
เขาจะกินทั้งเดือนแล้วก็ฮอดคิวเดือนหน้าพุ่นน่ะเอ้ย
ให้โชคให้ลาภให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวย
แคท
เป็นมหา
ย่างย่างแบบเนี้ยนะเอ้ยย่างแบบเนี้ยนะ
เออย่างแบบแต่ก็เป็นเศรษฐีมีมังได้กินได้หามตลอดไป
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่เอาขอบใจเด้อ
ไล่ตามอายุ
ขอบใจขอบใจ
อันนี้ของคิมนี่ของคิม
เอาพี่ลีได้หรอบอก
ได้ละ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคคิมเนี่ย
เออ
อันผู้ใดอย่าเจรัดเด้อ
เอาไหม
อันนี้อันนั้นไปไว้ไปก่อนมามาก่อน
แป๊บเดียวหนึ่งสองสาม
You know the
เอายังไม่ได้ถ่ายแคท
The shop this one.
โอเค
Yeah, I buy
แคทแบบนี้จับจับจับถ่ายคู่ก่อน
ไปก่อนเดี๋ยวถ้างั้นอย่าเพิ่ง
สองสามโอเคหนึ่งสองสามโอเค
พี่น้องเอ้ยมานี่มานี่ก่อนแป๊บนึง
แคทแบบนี้
มานี่ก่อนแป๊บนึง
เอาของของแคท
อันคำนี้ขอป้อนเพราะว่าน้องสาวคนนี้เนี่ยเป็นกำลังใจให้เขาน้อยเนาะน้องคิมเพิ่นบอกว่าเอ้ยแม่ต้องเฮียนต้องให้มันได้เนี่ย I want to
โอเค
โอ้ special yeah
อ่ะให้น้องแคทให้น้องแคทเอาไหนก็ได้
เอามาแบบนี้
ให้แคทให้แคท
เดี๋ยวแป๊บนึง
อย่าเฝ้าถ่ายหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
ขอบคุณจ้า
น้องเล็กไปแบบนี้
เอาเลยเหรอ
จับภาพคนละอัน
อันนี้แม่เต่านะคะ ขอบคุณนะคะ
หนึ่ งสอง
ให้พี่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้า
โอเค
ก็คือเค้กนี่มันอาจจะนานมา2 เดือนเอ้ยไม่ใช่3 อาทิตย์ก็ช่างมันเนาะเรามาได้คือน่ะมาแค่วันเดียวก็ยังดีกว่าไม่ได้มาเนาะ
ต้องบอกน้องๆดีใจอุตส่าห์
โอ้ยไม่ได้
กิ้งกลาง
ไปให้ลุงบิว
ถ่ายให้
ถ่ายรูปไปให้ลุงบิวถ่ายรูปด้วยไป
ไม่
ถ่ายเป็นก่อนถ่ายเป็นก่อนได้ไหม
มันเหมือนว่าเห็นหน้ากับนั่น
เออ
มันไม่ซึ้ง
พี่ออดี้ไม่มาถ่ายรูปกับพี่ออดี้เลยนะ
ไปใกล้ๆกันหน่อยสิ
กลาง
เดี๋ยวโอเค one two three ไปมา one two three
โอเค
นะพี่ออดี้
เอาไปให้ลุงบิว
เดี๋ยวพี่ออดี้ก่อนแม่ดาวแม่เต่าก่อน
เอาเขาต้องไปให้
เดี๋ยวผมจะให้เองถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปกัน
โอ้
ไหนวะอ่ะ
ที่เราแท็กหา
ไปแล้ว
Last night.
หนึ่ง สอง สาม
เออ ให้
โอเคจ้ะ
แท็กหาอยู่ โทรหาอยู่
บายนะคะ
แท็ก